โอเคครับ อันนี้ย้ายบ้านหรือเปล่าไม่รู้ครับ สวัสดีครับพี่บิวครับ <laughs> พี่ดำเอากี่ตัวครับ สัมภาษณ์ครับ
นี่ผมขอสักสามครับวันนี้
ฮะ สามใช่ไหมครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดี สวัสดีครับ
นี่เด็กใหม่เด็กใหม่
<laughs> โอ้สายใหญ่นะท่านเอกรอบนี้
ร้อยนี่คุ้มอ่ะ
คุ้ม
จะขายคุ้ม
<laughs> ขายที่ขายที่
ที่ว่าอะไรใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป๋า ฮะ <laughs> เฮ้ย นางแหมว
นี่ผมไม่ได้หรอกครับตู้
เออเหรอ เออ พี่เจดเอากี่ตัวดีครับ
วันนี้กะไว้7
ว้าวตัว
แต่ถ้าทะลุ10ก็ถือว่า
7ก็70 โลเลยนะเนี่ย
ปกติ100จะเอา100ก็เกรงใจ
เหรอ เผื่อผมมั่งดิ <laughs> ด้านนี้ล่มฝอฟัดด้านนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเรา จัดของ อย่างกับบ้าหอฟางเลยวันนี้
หยุดไหมเนี่ยวันนี้หยุดไหม
โอ้ยปลาใครโดดน้ำวะ โดนตัวเด้อโดนตัวเด้อจับโดนเขา เดี๋ยวจะเสียเวลา
โชว์ผลงาน
เจอแล้วครับ10 อัพ มาซูมิเบอร์ 2000 เดี๋ยวลุ้นต่อ1แต้ม1แต้ม เดินเดิน เดิน เดิน
โดนข้ามไปเลยสายน้อย
เดินเดิน
มันไม่ไปไหนมันอยู่ในบ่อนี่แหละ ทำไม โอ้สายน้อย
โอ้โหโดนปลาหัว
โอเคครับนี่นะครับ โดนจนได้ครับตัวแรก อันนี้ก็เป็น คันใจแอนนะครับ9ฟุตเป็นคันตัวใหม่นะครับ ส่วนรอกตัวนี้เป็นโอจิซัง 2020 นะครับ สายฟลูโรคาร์บอน โอจิซัง 15 ปอนด์ โอเคครับ ตัวแรกแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตามมาต่อ
ไปแล้ว
ไปแล้วปลาตัว เด้อ โทษนะครับโทษนะครับ ไม่โดนเลย โอ้โห ฉลามน้อย โอเค ตัวนี้ลอกมาซุมิMZ นะครับ เป็นช่องที่สวยยาว 2-1 ครับ 2-1 นำระเบิดไปแล้ว
โอ้หนีเขาไม่ทันเลยอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว
นี่นะครับโอ้เผลอช่างแป๊บเดียวนำมาอีกแล้ว
โอ้โห ใหญ่แท้ๆพี่ นี่น็อกแน่ โอ้โห หมูซ้ำหมูป่วย ฟุกฟุก เฉลยเฉลยเฉลย ป่าเด้อป่าไปใกล้เด้อขวาเด้อขวาเด้อขวาใกล้เด้อขวาใกล้เด้อขวาใกล้เด้อ แล้วป่าอยู่หน้าเนี่ยโอ้โหเข้ากระชังละ ไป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  ขวาเด้อขวาใกล้ๆขวาใกล้ๆ ขวาใกล้ๆขวาใกล้ๆ ขวาเด้อขวาใกล้ๆขวาใกล้ๆ นเบสไปไหนไม่รู้นี่นเบสดูสองสองนเบส นเบสเป็นไงนเบส ฮะ ฮะ งงคืองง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 
ลอกมาซูมิ MZ ไซส์15 โลผ่าน ตัวนี้วันนี้ซัดไปแล้วทั้งหมด 4-5 ตัวแล้ว เหมือนเดิมยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ body เป็นอลอยนะครับอลอย spool เป็นโลหะ knob แบ่ง5ละ5ละ51
ครับตะแปะครับ ตะแปะ54ครับ ตะแปะครับคาราตู้ครับ54ครับเอาอยู่
เดี๋ยวดูนะเบส บอกหมอในที่ว่าอาการเป็นยังไง
ไม่มีขาดไม่มีหักครับ
เหรอ หลุดกี่ตัว
มีแต่หลุดไป3ครับ ก็วันนี้ต้องการเทสอุปกรณ์นะครับก็เลยงัดโหด
หลุดภาษา ได้กี่ตัว
ๆสายก็ไม่ขาด
ได้กี่ตัว
ตัวเดียว
ผม5แล้วนะ
ไม่รู้ผมใช้ของที่มีในค่ายอะ ของนอกค่ายผมไม่ใช้
ผม5ละ5ละเรา5ละปลาใครตายอะเอากลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวจะเน่า ดูเสียเก้า โอเค
โดนนะน้าออมน้าออมโดน
ไปไกลนะฝากตัวแรกนะฝากตัวแรกครับ
ฝั่งขวาฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นฝั่งขวาใกล้นะ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ ขวาฝั่งนู้นนะ กลางบ่อนะ ซ้ายกลางบ่อนะครับกลางบ่อนะ
ซ้ายนะไปซ้ายอีกแล้วนะไปซ้ายอีกแล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่ง
เออ
โอ้15 15ขวาขวาโอ้15ขวา ผู้ใหญ่วะ
นี่ครับ ลอกครับ
ออกเซตเอ
ZA ครับตัวนี้เอาอยู่ครับ
เป็นไงบ้างครับน้าออม
โอ้สุดยอดครับแผน
14 โลตอนนี้ติดปลาบึกใหญ่สุดนะครับนี่14 โลกว่าโอเคครับผม ขวาฝั่งนู้นนะครับ
กี่ตัวละ
ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ ขวาบ่อนะครับขวานะขวานะขวานะ
ฮะ
โอ้ ชิบหายตัวแค่นี้
แค่นี้ว่างั้น
โดนอีกหนึ่งตัวนะครับกับคันใจแอนตัวใหม่ กับรอก โอจิซัง 2020 นะครับแล้วก็สายตัวนี้เป็น โอจิซังฟูโรคาร์บอนนะครับ 12 ปอนด์ โอเคครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณไซส์ 8-9 โลนะครับเป็นปลาเก่าค้างบ่อนะครับมันก็แรงหน่อย โอเคครับผม2 ตัว โอเคครับแล้วนะตอนนี้ก็หมดเวลานะครับก็แพ้ขาดลอยแล้วนะครับ คำว่าแพ้นะพูดเบาๆก็เจ็บนะ
<laughs> วันนี้ได้เบ็ดได้อะไร
2ครับ
อ๋อผมได้5นะครับ5ตัวก็เดี๋ยวก็หนุกหนานเดินได้กลับแล้วครับกลับโหเหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งร้อนแล้วก็ปลา บอดเสียเก้าเยอะมากเยอะจริงๆแต่ปลาใหญ่ทั้งนั้นเลยวันนี้ก็10 up ขึ้นเยอะเนาะน่าเป็นเนาะ10 up แล้วก็เราได้สูงสุด15โลใช่ไหมแล้ว14โล
14 โลของออม
14 โลของน้องอ้อมนะวันนี้เรามา3สายกัน ของน้องอีกสายนึงแล้วก็ เหนื่อยแต่ก็โอเคอันนี้ทางผมอันนี้ทางผม
ผมก็โดนไป5นะครับหลุดไป3ลองอุปกรณ์นะครับไม่หัก ไม่ขาดไม่เหยียดนะครับ
ครับ
ถือว่าผ่าน
แล้วก็
แต่ปลาหลุด
วันนี้เราก็มาลองของน้าเบสก็เป็นรอกโอจิซังเนาะ
ครับ
ส่วนของผมเป็นรอกมาซูมิ MZ นะครับผมสองตัวนี้รับรองเลยนะครับเพื่อนๆลองใช้ดูวันนี้งัด คนละ5น้าเบส2ผม5เบรกไม่มีสะดุดนะครับหมุนลื่นเหมือนปกติ ลองไปหาซื้อใช้ดู โอเคครับเจอกันครับ